สวัสดีครับ วันนี้เรา ได้ บี เอ็ม เอ็กซ์ สาม มาอีกหนึ่งคันนะครับ หลังจากที่คราวที่แล้วสีขาวอยู่ได้ประมาณ สาม วัน <laughs> แล้วก็ไปเลยนะ อันนี้เรามีสีดำมาให้ครับนำเสนอ นะครับ ก็ อันนี้ใหม่กว่าปีหนึ่งคือปีหนึ่งศูนย์นะจ๊ะ นะครับ ปีหนึ่งศูนย์นะ นะครับ สวยไหม ปีหนึ่งศูนย์แต่ว่าทะเบียนไม่ได้นะ ทะเบียนเดี๋ยวย้ายเข้ากรุงเทพนะครับ เดี๋ยวย้ายเข้ากรุงเทพนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ได้โทรศัพท์ใหม่มาอีกหนึ่งตัวคือเป็น Mate ยี่สิบนะครับ ช่วงนี้เครื่องค้างมากเลยใช้ วาย เก้า นะครับ โดน ไลน์ โดน YouTube ไอ้โดน Facebook เข้าไปนะ เครื่องค้างเลยนะครับ ก็เลยต้องเสียตังค์นะครับ ซื้อ Mate ยี่สิบ มานะครับ งบ <laughs> มีงบอยู่แค่นี้แหละ <laughs> ประมาณ แปดเก้าพัน นะ ซื้อ Mate ยี่สิบ มาอีกหนึ่งตัว แล้วก็คราวที่แล้วซื้อ Mate สิบ Pro มาประมาณ ห้าหกพัน นะครับ ซื้อมาใช้งานนะครับ ไม่ได้ซื้อมาขาย นะครับ ก็เลยต้องจำกัดงบนิดนึง นะครับ แต่ว่าคือขยับมาแรมหกกิกนะครับ นะภาพเป็นไงบ้าง ภาพสวยป่ะ นะครับ ภาพสวยรถสวยเห็นไหมโอ้โหดิ ผมดูจากจอนะ สีหนังเนี่ย คือเหมือนเป๊ะเลยครับ สวยละมุน นะครับ เห็นไหม สีหนังเนี่ยสวยละมุนมากเลยนะครับ ถ่ายได้ละเอียด เห็นหมดเลยนะรอยเลย <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเราขัดสีให้นะครับ เดี๋ยวขัดสีให้ ขัดสีขัดเบาะให้นะครับ นะครับ เห็นไหม เบาะสีละมุนมากนะครับ สีละมุนมาก เบาะสีละมุนมาก รถสวยกิ๊บเลย นะครับ เห็นไหม ล้อเดิม แม็กเดิม คันนี้เนี่ย แพงกว่าคันนี้ เอ่อ จะราคาสูงกว่าคันที่แล้วนิดนึงนะครับ คัน คันที่แล้วอยู่ คันที่แล้วขายไปเท่าไหร่วะ ห้าสี่นะ คันนี้ขอ ขอมาห้าสิบห้าแล้วกันนะ นะครับ ขอมาห้าสิบห้าแล้วกันนะ เป็นตัวเดียวกันนะ เป็นตัวดีเซลเหมือนกันนะ ดีเซลเหมือนกันนะครับ สีดำนะครับ ถึงตัวนี้ดูสีดีกว่าสีขาวนะ สีดีกว่าสีขาวนะครับ เป็นดีเซลนะจ๊ะ นะครับ ขายราคาพอๆกันนะครับ อันนี้ขายห้าสิบห้านะครับ จัดไฟแนนซ์ได้หกสิบ <laughs> นะครับ สบายเลยนะ ฟรีดาวน์เลย นะครับ สภาพดีไหม สภาพดีอยู่นะ กล้องก็ กล้องก็ดีนะ กล้อง เก็บ รายละเอียด กิฟเลยอ่ะ นะครับ อ่า เป็นออโต้ป่ะ ไม่รู้เป็นออโต้ป่ะนะ ข้างหลังโอเคไหม ข้างหลังสวยใช่ไหม ข้างหลังสวยเลยใช่ไหม ข้างหลังสวยใช่ไหม เบาะเบอะนะครับ สวยนะ หนังสวย หนังในจอนี่ ออกสีสวยมาก นะ <laughs> ครับ นะ โอเคนะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะ เดี๋ยวต่อให้อีกนาทีหนึ่ง <laughs> นะครับ มา test test เอ่อ เฮอเฮอเฮอ Mate ยี่สิบเห็นไหม สวยไหมวิดีโอนิ่งไหมครับ พอดูได้ไหมปวดหัวไหม ผมว่าภาพนิ่งมากเลยนะ Mate ยี่สิบเนี่ย นะครับ แต่งบน้อยก็คงได้แค่นี้นะ ใคร อยากให้ผมขยับไป Mate เอ่อ Mate สามสิบ พี สี่สิบเนี่ยนะครับ donate ได้เลยนะ <laughs> เขา donate โทรมา donate ได้เลยนะ นะครับ เดี๋ยวผมซื้อมาถ่ายคลิปให้ดูกันสวยๆ นะครับ แต่ตัวนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะสำหรับ งบมือสองแปดเก้าพันเนี่ยนะครับ แจ่มมากเลยนะ เดี๋ยวผมปิดก่อน นะครับ นะเป็นไง โอเคนะ เสียทีนะ คลิปยาวนิดนึง